สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิว อะไรบางอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ปกติผมจะรีวิวเกี่ยวกับอาหารการกินหรือภาพยนตร์หรือสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่วันนี้จะมารีวิว เรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บอ่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ใช่ครับนะฮะผมได้มีโอกาสไปตรวจ โควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วมีความเสี่ยงเหรอ แล้วไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหรอ หรือไป ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็น Covid-19 เหรอ เปล่าครับ คือเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตระหนกด้วย แล้วก็ตระหนักในเวลาเดียวกัน แล้วก็ขี้กลัวนะครับ แล้วยิ่งทราบว่าโรคเนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่ไม่ค่อยแสดงอาการ หรือจะไม่แสดงอาการเลย หรือว่าแสดงอาการช้ามากซะจนคนที่รับเชื้อมาแล้ว หรือว่าเป็นมาแล้วเนี่ยนะครับ ไม่รู้ตัวเองก็มี เอ่อหรือว่าไม่ได้แสดงให้คนอื่นได้เห็นว่าเป็นโรคอะไร นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็ยังออกไปข้างนอกอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกไปที่มันในที่ชุมชนเยอะๆแหละ แล้วก็ไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรมากมายเลย คือตั้งแต่เขาให้มีการควอรันทีนหรือการกักตัวมาเนี่ยผมก็แทบไม่ได้ไปไหนเลย คือออกไปก็ออกไป ไอ้อย่างตอนนี้เขาปลดล็อกเฟสสามแล้วเงี้ยผมก็ไปเดินห้างบ้างไปอะไรบ้าง แต่ก็ keep distancing ตลอด ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ต่างๆ มีแบบสเปรย์ด้วยอะไรด้วย แมสตลอดนะครับ แม้ว่าจะมีอึดอัดบ้างก็ตาม แต่ว่าเรามันมันมันเริ่มชินละ ทีนี้เนี่ยแล้วถามว่าเรายังต้องเรากลัวขนาดต้องไปตรวจอยู่เหรอ ก็เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แสดงอาการไม่เจอเนี่ยแหละ และอีกอย่างนึงนะเราไปเนี่ยคือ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 ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มคนแบบไม่ได้ประชิดใกล้ชิดตัวคนก็จริง แต่ว่า มันก็มีบ้างที่ผมรู้สึกแบบเออเราก็ยังเดินผ่านผู้คนเรายังใช้ชีวิตออกไปข้างนอกอยู่พูดง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมอะ คือ ยิ่งพอรู้ว่ามีการระบาดของโรคเนี่ยเรารู้สึกว่า กูติดหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บวกกับความรู้สึกที่เรียกว่าเรา เราเราอยากใกล้ชิดพ่อกับแม่เราเหมือนเดิม แต่เราก็กลับรู้สึกว่าเฮ้ยตัวกูเป็นหรือเปล่าเราเรากลัวว่า ถ้าเราเป็น บังเอิญเราเป็น หรือบังเอิญมีเหตุที่มันแบบโชคร้ายเราเป็น แล้วเรา กอดพ่อกอดแม่เราไปอยู่ใกล้ๆชิดกับคนที่เรารักแล้ว แล้วเขาติดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า งั้น ตรวจแม่งดีกว่าเลยไหมผมก็เลย search ไปเลยว่าโอเคเขามีที่ไหนรับตรวจไหม อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาแน่นอนนะครับก็จะมีอยู่โรงพยาบาลหนึ่งนะครับซึ่ง เท่าที่ผมดูข่าวมานะครับคือเหมือนกับว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่รับการรับรองให้มีการตรวจหา Covid-19 เป็นโรงพยาบาลแรกเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งกับผู้ประกันตนประกันสังคมนะครับก็เขาให้ไปตรวจฟรีเลยถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะ แต่เราถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปต่างประเทศเลยในช่วงที่มีการเกิด Covid-19 เนี่ย แต่เราก็ยังรู้สึกอย่างที่ว่าคือเรากังวลเพราะฉะนั้นเราก็เลย ไปตรวจแบบที่เรียกว่าไม่ ไปตรวจ แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่คนอยู่กลุ่มเสี่ยงแต่อยากไปตรวจเงี้ยเพราะฉะนั้น เราก็ไปนะครับแต่ว่าแน่นอนว่า จากเงื่อนไข ของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้าเรา ถ้าเราอยู่พื้นที่เสี่ยง นะครับ หรือว่าไม่ได้มีองค์กรเอ่อหรือว่ามีองค์กรไหนมาให้เราตรวจ มาให้เราตรวจคือมีคำสั่งมาให้เราตรวจเนี่ย ก็ตรวจฟรีแต่ผมไปอย่างผมอย่างเงี้ยคือไม่ฟรีเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ได้อยู่พื้นที่เสี่ยงเราไม่ได้อะไรเราแค่แบบตรวจเพื่อความสบายใจ สามพันห้าร้อย ครับ ราคาเดียวราคาเดียวกันเหมือนกันทุกโรงพยาบาลในเงื่อนไขนี้นะฮะ ที่มีการตรวจโควิด สิบเก้า ก็เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความเพื่อความมั่นใจว่าเฮ้ยกู ไม่มีแน่ๆปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับไปบ้านไปกอดพ่อกอดแม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจอ่ะไปก็ไปวะแล้วเราก็อยากรู้ด้วยว่าเขาตรวจยังไงเราก็ไปเลยครับโรงพยาบาลลานนาครับ ไปโรงพยาบาลลานนาเลยนะฮะซึ่ง ก็เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกนะครับที่ เปิดให้มีการตรวจ Covid-19 นะครับ ถ้าถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะก็คือตรวจ Covid-19 ผมก็ไปเลยนะครับก็ไป เสร็จแล้วก็ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับกรอกประวัติผู้ป่วยอะไรต่างๆแล้วก็มีการซักถามเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการให้กรอก แบบสอบถามอะไรเงี้ยนะครับ ว่าเราอยู่ในอยู่ในปัจจัยที่มีความเสี่ยงไหมอะไรเงี้ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า คือในระยะสิบสี่วันเราไปไหนมาไหนมาบ้างอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็ประมาณขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้แหละที่เรารู้ๆกันนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เตรียมตัวที่จะไปตรวจนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าต้องใช้เวลานานแน่ๆปรากฏว่าเขาก็พาลงไปที่ ห้องที่มีการตรวจคือชั้นล่างสุดนะครับ อาคาร C นะถ้าจำไม่ผิดก็คือไปพอไปเสร็จแล้วปุ๊บอืม ก็ทำไง ก็คือว่าก็หมอรับเอกสารเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะไปที่ห้องตรวจห้องตรวจก็มีการแบบเอ่อเหมือนเหมือนเป็นโต๊ะนั่งนะครับเหมือนโต๊ะนั่ง เอ่อไม่ใช่โต๊ะนั่งคือพูดผิดคือคือโต๊ะที่ที่หมอถามคนไข้แต่ว่าตรงโต๊ะเนี่ยมันจะมีกล่องใสๆที่แบบถ้าเกิดเราเคยดูหนังไซไฟคือแบบ มันเป็นกล่องปลอดเชื้อที่สมมติมีอะไรอยู่ข้างในข้างหน้าเนี่ยแล้วแบบมันจะมีรูไว้สำหรับมือเราสอดเข้าไปอ่ะ แล้วก็เข้าไปตรวจซึ่งหมออยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ในกล่องนี่แล้วก็มานั่งนั่นแหละแล้วเราก็ หมอก็ทำตามที่หมอบอกก็คือว่าเออเขาจะตรวจด้วยอะไรอะไรบ้างแล้วก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วเขาบอกเออจะตรวจ หา ตรวจจากน้ำมูกอ่ะ แล้วก็ตรวจจากอะไรในคอของเราเนี่ยนะครับ เขาก็หยิบอุปกรณ์มานะครับแล้วก็ เอาสอดเข้ามาในจมูกของเรา คือตรงนี้หมอเขาเตือนไว้ก่อนว่า มันจะมีเจ็บนิดนึงแต่ว่าอย่าแบบเอ้ยงึพอมันสอดเข้าไปจมูกแล้วแบบสั่นอย่างเงี้ยอันนี้ทำให้เกิดบาดแผลในโพรงจมูกได้ก็พยายามอดทนแล้วก็ จนกว่ากระบวนการจะเสร็จหมอเขาเลยสอดเข้าไป สอดเราก็ว่ามันไม่มันมีมันมีอะไรที่เข้าไปในโพรงจมูกเราไงแล้วแบบมันเหมือนเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ แล้วก็มีอุปกรณ์นึงก็คือเขาคว้าอะไรในคอหาของเหลวหรือหาสารคัดหลั่งอะไรในคอเราอะก็แบบปุ๊บก็ตรวจ สอดเข้าไปแล้วก็ใน คอเขาก็กวาดอะไรเหมือนก็อยู่ในคอเสร็จแล้วปุ๊บ แค่นั้นเองเสร็จแล้วจบแล้วแล้วบอกว่าเขาจะเอาตรงสิ่งนี้ที่เขาเก็บในในในโพรงจมูกเรากับในคอเนี่ยนะครับเอาไปในแลบแล้วก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็คือหนึ่งวันอะ ก็ เราก็แค่รอเราก็ยังบอกกับหมอแล้วโอ้แป๊บเดียวเองเนาะอะไรก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงครบเขาโทรมาละ นะครับแต่ผมว่าอยากได้ใบ report เป็นกระดาษจริงๆแล้วแค่ฟังผลก็พอแล้วแต่ว่าผมอยากได้เป็นใบ report แบบนี้ก็เลยในที่สุดก็ ไปด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง เพื่อไปขอรับใบอ้อลืมบอกไปอ่าหมอโทรมาบอกว่าคุณไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้เป็นแล้วก็แบบ ก็กึ่งๆก็คือใจชื้นแต่อีกใจนึงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเออเราไม่ได้ไปอยู่ในปัจจัยเสี่ยงแต่ว่า แต่พอหมอมาย้ำอย่างนี้เราก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่าเราไม่ได้เป็น นะครับและเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ถามหมอว่าอยากจะได้เป็นใบให้เป็นเป็นแบบเป็น evidence เป็นหลักฐานหน่อยได้ไหมบอกว่าเราก็ไปรับเองได้เลยที่ศูนย์ตรงนั้นเราก็แบบอืมสุดท้ายพวกเราก็ได้ใบนี้มานะฮะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ มีชื่อมีอะไรพร้อมแล้วก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ว่า not detected นะครับ not detected ก็คือว่า ตรวจไม่พบนั่นเองนะฮะซึ่งก็อุ่นใจแล้วก็ที่สำคัญคือ ใบนี้ผมอาจจะไปยื่นทำอะไรได้อาจจะไปสมัครงานได้ด้วยหรืออะไรเงี้ยเพื่อเป็นการยืนยันความปลอดภัยให้กับ นายจ้างหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เราจะสามารถใช้นี้ไปยื่นได้นะครับว่าเราได้ผ่านการตรวจแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกอุ่นใจนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าเราเราได้ เราได้รู้ขั้นตอนในการตรวจด้วยแล้วแบบตั้งแต่มีการเกิดโรคระบาดมาเนี่ย เราเราก็อยู่ออกห่างจาก ภาวะของการ ที่จะไปติดได้อะไรได้ก็คือทำ social distancing quarantine ตัวเองออกบ้านน้อยที่สุดเราก็ทำมาโดยตลอด แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ตัวเราอะเข้าใกล้ ไอกระบวนการหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ Covid 19 เข้าใกล้มากที่สุดคือเข้าใจความหมายไหมคือหมายความว่า เราก็อยู่ห่างจากโรคอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเราเข้าใกล้คือหมายความว่า เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในการตรวจเลยอะ เพื่อจะหามันว่ามันเจอมันอยู่ในร่างกายเราไหม เมื่อเราเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็โล่งใจแต่ขณะเดียวกันก็ยิ่งทำให้เราต้องรู้สึกรู้รู้รู้จักในการที่จะ protect ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เลยเป็นอะไรที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะนั้นถึงแม้ว่าผลผมจะเป็น not detected ก็จริงเนี่ย แต่มันทำให้ผมยิ่งต้องระวังมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเอง ทั้งการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง แล้วก็เรื่องของการทำ social distancing แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรายังไงก็ต้องป้องกันตัวเองให้มากๆอยู่ดี แล้วก็การ์ดอย่าตกเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ยสิ่งสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า เเรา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 ประมาทไม่ได้จริงๆตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีน ให้เป็นรูปเป็นร่างตราบใดที่ยัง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 มี คือยังต้องอยู่กับมันอยู่สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ทำ social distancing ตลอด แล้วก็ ลดปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างนะตอนนี้ คือเราต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว อะไรที่เราเคยทำก่อนที่โรคมันจะระบาดเนี่ย มันมันมันทำมันทำยังไม่ได้แล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องยอมรับ แล้วก็พยายาม protect ตัวเองให้มากที่สุด จนกว่าเขาจะมีวัคซีน เชื่อว่าทั่วโลกอ่ะเขาพยายาม คือเขาก็ต้องเขาอยากให้ชีวิตเขาเดินต่อเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยากให้ชีวิตเขาเดินต่อ ธุรกิจอะไรต่างๆ ที่มันล้มเนี่ย เขาก็ต้องรีบแหละแต่ขณะเดียวกันระหว่างที่ เขาอยากจะให้ธุรกิจหรือโลกมันดำเนินต่อไปเหมือนที่เคยเป็นเนี่ย เขาก็พยายามทำทุกทางที่จะทำให้ วัคซีนมันเกิดขึ้นมาให้ได้ แต่ทุกอย่างมันก็ takes time ถูกไหมครับ ก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องรอต้องรอระหว่างที่รอเราก็ต้อง protect ตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยเอาประสบการณ์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเป็นอะไรที่แบบเออเป็นประสบการณ์ของตัวเองเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มันเป็นโรคที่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  มัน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 ก็ไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่แล้ว มันก็ไม่น่าที่จะเอาตัวไปเสี่ยงทุกกรณีในทุกอย่าง ต่อให้เขาจะมีการเปิด แบบ easing นะครับ ก็คือ ผ่อนปลน ล็อกดาวน์ทั้งหลายนะครับ จะมีเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าเฟสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็การ์ดยังตกไม่ได้เด็ดขาด จนกว่าเขาจะหาวัคซีน ได้จนสำเร็จ และนั่นแหละ คือเราถึงจะค่อยมั่นใจตรงระดับนั้นได้ แต่ถึงเวลานั้น ถ้าวัคซีนได้ก็ต้องมาคิดกันอีกทีว่า who's gonna get it first ใครจะได้เป็นคนแรกก่อน อันนั้นก็จะเป็นปัญหาที่เราจะต้อง เตรียมดูกันต่อไปในอนาคตแต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างมัน takes time แล้วก็ คงต้องเฝ้ารอกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ให้ตัวเองเยอะๆออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ ทานอาหารที่มันมีพวกภูมิคุ้มกันที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้เยอะๆ อย่างเช่นพวกเกี่ยวกับวิตามินซีอะไรเงี้ยที่ผมรู้นะ เราจะมีเอ่อพวกแหล่งวิตามินทั้งหลายที่ทำให้คุณไปศึกษาดูแล้วกันว่าว่าว่าอะไรที่มันกินแล้วมันทานแล้วมันทำให้เกิดภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ก็ ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับ ยังไงขอพวกเราก็อดทนแล้วก็ทำร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรง แล้วก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดการรีวิวเรื่องของการไปตรวจโควิด สิบเก้า เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ